สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนนะคะ วันนี้ IngfahLadyCrypto ได้รวบรวมข้อมูลสำหรับมือใหม่ เพื่อเป็นพื้นฐานเบื้องต้น ในการวิเคราะห์เส้นแนวโน้มหรือ TrendLine หาแนวรับแนวต้าน หาจุดเข้าจุดออกเพื่อทำกำไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ เส้นแนวโน้มหรือ TrendLine คือเส้นที่แสดงทิศทางของหุ้นหรือคริปโตที่มีการเคลื่อนที่ไปในแนวทางใดแนวทางหนึ่งตามแนวโน้มนั้นๆน่ะนะคะทำให้เราทราบถึงแนวโน้มของราคาหุ้นหรือคริปโตในอนาคต และสามารถนำเส้นแนวโน้มเนี่ยไปหาแนวรับแนวต้าน หรือหาทิศทางของราคาได้ โดยเส้นแนวโน้มเราจะแบ่งออกเป็น สาม ลักษณะคือ หนึ่ง แนวโน้มขาขึ้นหรือ uptrend สอง แนวโน้มขาลงหรือ downtrend และ สาม แนวโน้มที่เคลื่อนตัวไปทางด้านข้างหรือ sideways trend นั่นเอง การลากเส้น TrendLine ไม่มีกฎตายตัวนะคะ สิ่งที่ทุกคนควรเข้าใจเป็นอันดับแรกคือ การลากเส้น TrendLine เนี่ยไม่มีกฎ หรือ rule นะที่ตายตัว ดังนั้นการลากเส้น TrendLine จึงไม่มีวิธีที่ถูกและไม่มีวิธีที่ผิด แต่ละคนมีสิทธิ์ที่จะลากเส้น TrendLine ยังไงก็ได้ เพื่อสนับสนุนมุมมองในการเทรดของตัวเองนะคะของเทรดเดอร์แต่ละคนเลยนะ จึงทำให้กราฟเดียวกันเราอาจจะเห็นเซียนแต่ละคนลาก TrendLine เนี่ยที่ไม่เหมือนกันแล้วแต่มุมมองของใครมันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูแบบแรกนะคะ แนวโน้มขาขึ้นหรือ up trend มีรูปแบบที่จุดยอดของราคาที่ขึ้นไปในแต่ละครั้งจะสูงกว่าจุดสูงสุดเดิม และราคาต่ำสุดของหุ้นหรือคริปโตที่ลดลงในครั้งใหม่จะสูงกว่าจุดต่ำสุดเดิม โดยเส้นแนวโน้มขาขึ้นหรือ up trend line เนี่ยจะเป็นเส้นตรงที่ลากผ่านจุดต่ำอย่างน้อย สอง จุดในแนวขึ้น โดยไม่ควรมีจุดฐานที่ต่ำกว่าเส้นแนวโน้มขึ้นดังกล่าว ต่อมาหากราคาหุ้นหรือคริปโตตกทะลุผ่านเส้นแนวโน้มนี้ เป็นการ บอกถึงแนวโน้มหุ้นหรือคริปโตเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นขาลงนั่นเอง เดี๋ยวมาดูตัวอย่างแรกนะคะ กราฟ Bitcoin Time Frame Day นะ อันนี้กราฟทรงนี้มีการ ยก low นะคะ ยก low ขึ้นนะ อันนี้ low ที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะคะ อันนี้เป็น low ที่หนึ่งนะ แล้วก็ low ที่สองนะคะ ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ low ที่สามนะคะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างประมาณสาม low นะ จะเห็นจากตัวอย่างคือ low ที่หนึ่ง low เดิมนะคะ แล้วก็ยก low ที่สองขึ้นสูงกว่า low เดิม แล้วก็ low ที่สามก็สูงกว่า low ที่สองนะ อันนี้เป็นการเคลื่อนตัวของกราฟในแนว ในรูปแบบ up trend นะคะ แล้วก็ high นะคะ อันนี้จะเป็น high ที่หนึ่ง นะ แล้วก็ high ที่สองนะคะ แล้วก็ high ที่สาม ก็คือจะสูงขึ้นนั่นเองนะคะ ยก high ขึ้นเรื่อยๆ เป็น pattern รูปแบบของกราฟ uptrend นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาตีเส้น trend line กันนะคะ ก็ลากจากจุดต่ำสุดนะคะ ไปประมาณ สองถึงสาม จุดนะคะ เพื่อที่จะหาแนวรับนะคะ อันนี้เราก็จะได้เส้นแนวรับมาหนึ่งเส้นนะ ถัดมาค่ะ ลากจากจุด high เดิม high เก่าไปยัง high ใหม่ ผ่าน สองสาม จุดนะคะ แล้วแต่เลยว่าเราจะตียาวขนาดไหนนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่ากราฟจะเคลื่อนตัวใน gap ที่เป็นแนวรับ แนวรับตรงนี้แล้วก็แนวต้านตรงนี้นะคะสำหรับราคาจะมีการเคลื่อนตัวไปในการเข้าทำออเดอร์ เมื่อกราฟลงมาถึงจุดแนวรับตรงนี้และไม่ได้ทะลุลงไปนะคะ มีการ retest แล้วก็กลับขึ้นไป เราจะสามารถเปิด buy order ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่คือตัวอย่างที่หนึ่งนะ แบบที่สองค่ะ แนวโน้มขาลงหรือ down trend นะคะ มีรูปแบบที่จุดยอดของราคาที่ขึ้นไปในแต่ละครั้งจะต่ำกว่าจุดสูงสุดเดิม และจุดต่ำสุดของการลดลงครั้งใหม่จะต่ำกว่าจุดต่ำสุดครั้งก่อน โดยเส้นแนวโน้มขาลงเนี่ยหรือ down trend line เนี่ยจะเป็นเส้นตรงที่ลากผ่านจุดสูงสุดอย่างน้อย สอง จุดในแนวลง โดยไม่ควรมีจุดยอดที่สูงกว่าเส้นแนวโน้มลงดังกล่าวต่อมา หากราคาหุ้นหรือคริปโตทะลุผ่านเส้นแนวโน้มขึ้นไปได้ เป็นการบ่งบอกถึงแนวโน้มหุ้นหรือคริปโตจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นนั่นเอง แบบที่สามค่ะ แบบสุดท้ายนะ แนวโน้มที่เคลื่อนตัวไปทางด้านข้างหรือ sideways trend นั่นเอง ระดับราคาจะวิ่งอยู่ภายในช่วงแนวรับและแนวต้านในแนวนอน โดยเมื่อราคาเคลื่อนตัวขึ้นและไปพบกับเส้นแนวต้านด้านบน ราคาหุ้นหรือคริปโตจะดีดตัวลง ในทางตรงกันข้าม เมื่อราคาเคลื่อนที่ไปจนพบกับแนวรับด้านล่าง ก็จะดีดตัวขึ้น โดยเคลื่อนตัวสลับขึ้นลงไปมาในลักษณะแนวระนาบ ไม่ทะลุกรอบราคาเดิมตัวอย่างที่สองนะคะ ในรูปแบบของ Sideways นะ กราฟของ Bitcoin นะ จะเห็นได้ว่าการเคลื่อนตัวของกราฟจะเป็นในลักษณะแบบ Sideways แบบนี้ออกข้างไปเรื่อยๆ จนถึงจุดจุดหนึ่งนะ เดี๋ยวจะลองตี trend line ในแนวรับดูนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนนะ เพราะว่าไส้ค่อนข้างเยอะ ก็จะประมาณนี้ จะเห็นได้ว่าการเคลื่อนตัวของกราฟไม่สามารถทะลุแนวรับตัวนี้ลงมาได้เลยนะคะ จนถึงจุดจุดหนึ่งที่ กราฟมีการ break down ลงไปนะคะ ถึงจุดตรงนี้เราจะเมื่อกราฟแท่งถัดมา ขึ้นมา retest เราจะสามารถเปิด order sell ได้ตรงนี้ เพราะมองว่ามันจะลงต่อนะคะ แล้วก็จะลงไปยังแนวรับถัดไปนั่นเองนะคะ อันนี้ตัวอย่างคร่าวๆ เป็นตัวอย่าง ง่ายๆนะคะ ให้มือใหม่ได้ลองเอาไป เริ่มต้นในการที่จะอ่านวิเคราะห์กราฟนะคะ จากการหาแนวรับแนวต้านนะคะ จากเส้น trend line ได้ เนื้อหาทั้งหมดที่ได้นำเสนอไปนะคะ เป็นข้อมูลสำหรับมือใหม่และนักลงทุน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ได้บ้างไม่มากก็น้อยนะ ไม่ได้ชี้นำแต่อย่างใด หากผู้ลงทุนสนใจควรศึกษาข้อมูล ทุกครั้งก่อนตัดสินใจลงทุนนะคะ ฝากกดไลค์ติดตามเป็นกำลังใจให้ IngfahLadyCrypto เพื่อสรรหาสาระมาฝากนักลงทุนและมือใหม่เรื่อยๆ ขอให้เพื่อนๆเทรดกันอย่างระมัดระวัง เจอกัน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ